สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace สถานีความรู้เรื่องรถยนต์ที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถใหม่ รถยอดนิยมและรถที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณเป็นคนรักรถยนต์เหมือนเรา อย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆจากเราในทุกตอนนะครับ วันนี้ Auto Ace จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับรถกระบะรุ่นที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Hilux Champ 2025 กระบะพันธุ์แกร่งที่กลับมาอีกครั้งในสไตล์ดั้งเดิม แต่เพิ่มเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้พร้อมลุยทุกงาน ทั้งงานหนักงานเบาหรือแม้แต่งานขับเล่นก็ยังตอบโจทย์ได้หมด ใครที่กำลังมองหารถกระบะราคาประหยัด ทนทานและดูแลรักษาง่ายห้ามพลาดเด็ดขาดครับ Toyota Hilux Champ 2025 รุ่นใหม่นี้ยังคงรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของกระบะตอนเดียวและตอนครึ่งในสไตล์อนาล็อกคลาสสิก ไฟหน้าทรงเหลี่ยมกระจังหน้าแบบเรียบง่ายกันชนสีดำด้าน และเส้นสายรอบคันที่เน้นการใช้งานจริง มากกว่าความหรูหรา ไฮไลท์ของ Hilux Champ รุ่นนี้คือการพัฒนาโครงสร้างใหม่บนพื้นฐาน IMV แบบประหยัดหรือที่เรียกว่า IMV 0 แพลตฟอร์ม ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่โตโยต้าใช้แพลตฟอร์มนี้ในรถกระบะเพื่อให้สามารถผลิตได้ในราคาที่ถูกลง ใช้ชิ้นส่วนร่วมกับ Hilux Revo บางส่วนแต่เน้นการลดต้นทุนการผลิตเพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการรถเพื่อใช้งานจริงๆ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อย กลุ่มเกษตรกรหรือผู้ที่ต้องการรถบรรทุกในเมือง ด้านมิติตัวรถ Hilux Champ 2025 มีให้เลือกถึง 3 ขนาดคือรุ่นความยาว 2.4 เมตร 2.8 เมตร และ 3.0 เมตร เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของแต่ละงานได้อย่างเหมาะสม เช่นการติดตั้งตู้บรรทุกตู้แห้งตู้เย็น หรือแม้แต่สำหรับการดัดแปลงเป็นรถฟู้ดทรัคก็ทำได้ไม่ยากเพราะแชสซีออกแบบมาให้ดัดแปลงง่าย แข็งแรงและยืดหยุ่น เครื่องยนต์ที่ให้มากับ Hilux Champ 2025 มี 2 แบบหลักคือเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร และเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร ที่เราคุ้นเคยกันดีจาก Hilux Revo โดยในรุ่นเบนซินให้กำลัง 137 แรงม้า และในรุ่นดีเซลให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 400 นิวตันเมตร ในบางรุ่นระบบเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดา 5 สปีด และเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์ที่เลือก การขับขี่ของ Hilux Champ 2025 เน้นความทนทานและบำรุงรักษาง่าย โดยเฉพาะช่วงล่างที่ออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเยี่ยมแบบรถกระบะแท้ๆ ไม่มีระบบหรูหราอย่างช่วงล่างแบบอิสระหรือคอยสปริง เพราะเน้นความคงทนมากกว่า และเป็นข้อดีสำหรับผู้ที่ต้องการใช้งานหนักหรือเข้าอู่ซ่อมเองได้ง่ายๆ ในห้องโดยสารแม้จะดูเรียบง่ายแต่โตโยต้าก็ยังใส่ใจในรายละเอียดเช่นพวงมาลัยพาวเวอร์ ช่องจ่ายไฟ 12B ระบบแอร์แบบ manual วิทยุพร้อมลำโพง และการจัดวางคอนโซลที่เน้นความสะดวกในการทำความสะอาด พื้นห้องโดยสารเป็นยางไวนิลทั้งแผ่น ไม่เน้นความหรูหราแต่ใช้งานได้จริง ในด้านระบบความปลอดภัย Toyota Hilux Champ 2025 ให้มาทั้งระบบเบรก ABS ถุงลมนิรภัยคู่หน้า โครงสร้างตัวถังนิรภัย GOA และเข็มขัดนิรภัยแบบ ELR พร้อมระบบเตือนคาดเข็มขัดซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปตามมาตรฐานรถกระบะระดับเริ่มต้น แล้วราคาล่ะ บอกเลยว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้ เพราะโตโยต้าตั้งใจทำให้ Hilux Champ เป็นรถกระบะที่มีราคาถูกที่สุดใน line-up ของตนเอง โดยเริ่มต้นเพียงประมาณ 459,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซินตอนเดียวและจะเพิ่มตามความยาวของตัวถังและชนิดของเครื่องยนต์ โดยราคาสูงสุดของรุ่นดีเซลแบบแชสซียาวสุดอยู่ที่ประมาณ 577,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสุดๆ เมื่อเทียบกับรถกระบะใหม่ที่มีคุณภาพจากโตโยต้า นอกจากนี้โตโยต้ายังเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการสามารถซื้อ Hilux Champ เพื่อดัดแปลงจากโรงงานได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นตู้ขนส่งตู้เย็นรถตู้เอกสารรถบรรทุกผักผลไม้ไปจนถึงรถขายของเคลื่อนที่โดยบริษัทมีพันธมิตรในระบบ Body Builder ที่ได้รับการรับรองให้สามารถผลิตตัวถังต่อพ่วงได้ถูกต้องตามมาตรฐานความปลอดภัย และสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ตามปกติเมื่อต้องซ่อมหรือรับประกัน อีกจุดเด่นหนึ่งคือการเปิดกว้างให้สามารถติดตั้งระบบ LPG หรือ NGV ได้อย่างง่ายดายซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการลดต้นทุนค่าน้ำมันในระยะยาว โดยโตโยต้ามีชุดติดตั้งที่ผ่านมาตรฐานและรับประกันจากศูนย์บริการโดยตรง หากพูดถึงภาพรวมของ Toyota Hilux Champ 2025 แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์คนทำงานอย่างแท้จริง ถึงแม้จะไม่มีความหรูหราเท่ากระบะรุ่นสูงอย่าง Hilux Revo หรือ GR Sport แต่จุดเด่นคือราคาถูกมาก ประหยัดน้ำมันบำรุงรักษาง่ายทนทาน และสามารถนำไปดัดแปลงเพื่อใช้งานได้หลากหลายตามอาชีพและธุรกิจที่คุณทำอยู่ ในตอนนี้โตโยต้าได้เปิดให้จองรถ Hilux Champ 2025 แล้วที่โชว์รูมทั่วประเทศและมีการส่งมอบรถอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะเป็นพื้นที่ที่มีการใช้รถเพื่อเกษตรกรรมและพาณิชย์มากที่สุด และในอนาคตโตโยต้าก็มีแผนที่จะเพิ่มรุ่นย่อยของ Hilux Champ มากขึ้นรวมถึงอาจมีเวอร์ชันเกียร์อัตโนมัติ หรือแม้แต่รุ่นที่ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกับเครื่องยนต์ในแบบไฮบริดด้วย ขึ้นอยู่กับการตอบรับจากตลาด สรุปแล้ว Toyota Hilux Champ 2025 คือรถกระบะราคาประหยัดที่ Toyota พัฒนาเพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มผู้ใช้รถเพื่อการทำงานอย่างแท้จริง รูปลักษณ์อาจไม่หรูหราแต่แกร่งทนถูกและใช้งานง่าย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่ต้องจ่ายแพง ไม่ต้องดูแลมากใช้งานทุกวันได้จริง Hilux Champ คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปีนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับ Toyota Hilux Champ 2025 รุ่นนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะนำเสนอข้อมูลรถใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายในทุกตอนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ